สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 8 กับ 1 70 71 73 75 78 79 00 01 03 05 07 08 09 นะ 103 301 ก็ได้นะ 870 810 570หรือจะ781 ก็ได้เนาะจับคู่กันได้ง่ายๆสั้นๆ 70 71 75 78 เนาะ 70 71 78 80 81 87 เนาะ 10 17 18 โชคดีทุกคนค่ะ ต่อไปอังกฤษ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 43 46 47 49 70 71 72 73 76 79 หรือไม่งั้นเพื่อนๆก็จับคู่ไขว้เอานะ 46 47 49 นะคะ 74 76 79 ง่ายๆสั้นๆเนาะ 471 693 642 769 นะ 3 ตัว ต่อไปเยอรมนี 6 กับ 9 5 กับ 3 60 63 65 67 69 30 31 33 35 39 36 39 นะ 331 397 391 569 เนาะจับคู่ก็ 63 65 69 จับง่ายๆก็ 69 65 93 เนาะง่ายๆสั้นๆนะคะ แต่ที่เน้นกันจริงก็คือ 7 7 มาอันดับ 1 นะคะ 7 6 9 รองลงมาคือ 0 เนาะหรือไม่งั้นก็ 70 07 76 67 90 09 69 96 แค่นี้ง่ายๆสั้นๆนะ ตลาดหุ้นเพิ่งเปิดวันแรกเด้ออะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อังกฤษกับเยอรมนีเนาะเมื่อวันศุกร์เราเขียนรัสเซีย2แนวทางเลยแต่บาเลขมันก็มาเหมือนกันเนาะก็ยินดีกับคนที่โชคดีเนาะวันนี้ก็ขอให้ปังๆเช่นเดิม สวัสดีค่ะ